Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านที่ครบวงจรที่สุด วันนี้เราจะพาทุกท่านพบกับศูนย์รวมกระเบื้องปูพื้นและผนัง กระเบื้องพอร์ซเลนแข็งแกร่งทนทานมีอายุการใช้งานยาวนาน ทนต่อร่องรอยขีดข่วนได้ดี พื้นผิวเรียบเนียน มีให้เลือกทั้งผิวมันและผิวด้าน ปูได้ทั้งภายในและภายนอกอาคารได้ทุกพื้นที่ของบ้านนะคะ แนะนำกระเบื้องพอร์ซเลนขายดีขนาด 60 x 120 ผิวเรียบ รุ่นนิโนไวท์ รุ่นโจนาและรุ่นแบ็คโกนะคะ และผิวด้านสีเทาเข้ม สีเทาอ่อน และสีครีมนะคะ ข้อแนะนำกระเบื้องที่มีสีและลวดลายเดียวกัน อาจมีเฉดสีที่แตกต่างกันไป เนื่องจากกระบวนการผลิต จึงควรเลือกซื้อกระเบื้องที่มีเฉดสีเดียวกันนะคะ ขอแนะนำชุดอุปกรณ์ปรับระดับกระเบื้อง ช่วยยึดกระเบื้องให้ได้ระนาบเดียวกัน หมดปัญหากระเบื้องโก่งตัวไม่ได้ระดับ งานเสร็จไวขึ้นและได้แบบที่สวยงาม ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากเพิ่มประสิทธิภาพในการปูกระเบื้องรวดเร็วและสะดวกยิ่งขึ้น อยากได้กระเบื้องดีที่มีคุณภาพต้องโกลบอลเฮ้าส์เท่านั้นนะคะ